สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาเจอกันในวิชาดนตรีนะคะ วิชาดนตรีวันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับเครื่อง สีนั่นเองค่ะเพราะว่าครั้งที่แล้วเราเรียนเครื่องดีดกันไปแล้วใช่ไหมคะวันนี้เราก็จะมาเรียนเครื่องสีค่ะซึ่งเครื่องสีในวันนี้นะคะคุณครูก็จะพานักเรียนไปรู้จักเกี่ยวกับซออู้ค่ะ ซอด้วง ซอสามสาย แล้วก็สล้อนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าดนตรีแต่ละชนิดในเครื่องสีวันนี้นะคะมีความแตกต่างกันอย่างไรค่ะแล้วก็ไปฟังตัวอย่างการบรรเลงของเครื่องดนตรีกันด้วยนะคะ ไปเลยค่ะ
ซออู้ เป็นซอสองสาย กะโหลกซอทำด้วยกะลามะพร้าว ใช้หนังวัวเพื่อขึ้นหน้าซอ เหตุที่เรียกว่าซออู้ เพราะเรียกตามเสียงที่ได้ยิน ซึ่งเสียงของซออู้จะเป็นเสียงที่ทุ้มกังวาน ซอด้วง ซอด้วงเป็นซอสามสาย มีเสียงแหลม ก้องกังวาน กะโหลกของซอแต่เดิมใช้กระบอกไม้ไผ่ ปัจจุบันใช้ไม้จริงหรืองาช้าง แต่ถ้าจะให้เสียงดี จะใช้ไม้เนื้อแข็ง ส่วนหน้าซอนิยมใช้หนังงูในการขึงหน้าซอ ส่วนที่เรียกว่าซอด้วงก็เพราะว่ามีรูปร่างคล้ายกับด้วงที่สำหรับไว้ดักสัตว์ ซอสามสาย ซอสามสายมีขนาดใหญ่กว่าซอด้วงหรือซออู้ มีด้วยกันทั้งหมดสามสาย นับเป็นเครื่องดนตรีที่มีความสง่างาม ซึ่งเสียงของซอสามสายจะมีอยู่สามระดับคือ เสียงเอก เสียงกลาง และเสียงทุ้ม สะล้อ สะล้อเป็นดนตรีพื้นเมืองล้านนา มีทั้งสองสายและสามสาย มีอยู่สามขนาด คือ ขนาดเล็ก ขนาดกลาง ขนาดใหญ่ เป็นเครื่องดนตรีที่ละเอียดอ่อน พื้นผิวที่วางสะล้อเมื่อเล่นจะมีผลต่อเสียงที่ออกมา
เป็นไงกันบ้างคะนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องสีกันไปแล้ว ซึ่งมีซออู้ ซอด้วง ซอสามสายแล้วก็สล้อนั่นเองค่ะ นักเรียนลองไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมกันได้นะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะคุณครูไม่มีงานให้นักเรียนทำนะคะ ให้นักเรียนพักผ่อนหนึ่งวันค่ะ นักเรียนจะได้มีเวลาไปเคลียร์งานอื่นนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะ